สวัสดีครับปิ่นหยก Family TV นะครับ นี่จะเป็นคลิปที่100 ล้าน
ที่ดองไว้
แต่ไม่เคยได้ใส่ลงสักทีวันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับ วันนี้พวกเราจะไปไหนครับ
ไปงานอีเวนต์ค่ะ ที่จังหวัดสกลนครค่ะ ที่โชว์รูมรถโตโยต้าค่ะ
ไปอีเวนต์อีกแล้วนะ เหนื่อยอีกแล้วนะเรา แต่วันนี้เดินทางไกลมาก ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ ว่าวันนี้เราจะสนุกแค่ไหนไปเจอกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับต้องวอลเกอร์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่โตโยต้าเบสจังหวัดสกลนครที่สว่างดินแดนนะครับนี่เอา เรามาโชว์หรือเรามากินครับเนี่ยฮะ
มากิน
เนี่ยก็มีของกินนะครับปิ่นมุกใบหยกดูการแต่งตัววันนี้เป็นยังไงบ้าง
หล่อเท่
เป็นผู้คุมนะครับ ส่วนพี่ต้องก็เป็นโกโกวากับพี่นกยูงนะครับ
โอ้ว้าวเวอร์ชันผู้ชาย
อย่างเฟี้ยวเลยดูกางเกงสิครับวันนี้จะมีโชว์อะไรบ้าง เตรียมตัวไปดูในที่เพจ โตโยต้าเบสนะจ๊ะทุกคน หลังจากที่ทำงานเสร็จนะครับ ทุกคนเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ สนุกมาก
แต่หิว
เราเล่นกิจกรรมสนุกมากเลย
อะไรนะประโยค เดี๋ยววันนี้เรามีของกินจากโตโยต้าสว่างแดนดินโตโยต้าเบสสว่างแดนดินนะครับ
โตโยต้า BYD
ครับผม